ฟังด่วนไทยไม่เคยยอมใครเขมโดนถมฐานแตกยับทหารหนีเข้าป่าอาเซียนหนุนไทยเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมครับฟังด่วนๆเลยนะครับไทยเรารักสงบก็จริงแต่ถ้าต้องรบก็ไม่เคยขาดล่าสุดเขมโดนแล้วครับถูกเราถมฐานที่มั่นจนแตกกระเจิงไปหมดต้องบอกเลยว่าทหารเขมเนี่ยถึงกับต้องยอมตะลืดเข้าป่าเพราะโดนไทยเราจัดหนักจัดเต็มถล่มแบบไม่ยั้งแถมยังมีคอมเมนต์จากอาเซียนออกมาหนุนไทยเราเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเชื่อว่าไทยจะเอาเข็มอยู่และสามารถล้มเข็มได้แน่นอนในคลิปนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกิจกรรมแต่อย่างใดนะครับแต่ผมอยากจะมาอัปเดตสถานการณ์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่เราเองก็ส่งแรงใจส่งกำลังใจให้กับแนวหน้าทุกคนรวมถึงพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในสถานการณ์คับขันและอยู่ประชิดแนวชายแดนโดยมีเรื่องราวอัปเดตต่างๆนานาทั้งเรื่องที่ทหารเข้มดิ้งฐานที่มั่นและ เอฟ สิบหก ไทยเราจัดหนักจัดเต็มถล่มฐานสำคัญของเข้มแบบยับเยินยับย่อยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นมีคอมเมนต์ของเวียดนามให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยบอกเลยว่าเข้าข้างไทยเราเยอะมากนะครับติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราครับก็ต้องบอกเลยว่า นอนตอนนี้นอนปัจจุบันถือว่าไทยเราได้เปรียบเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งเสียงจากเพื่อนบ้านอาเซียนและก็เสียงจากประชาคมโลกที่ได้ออกมาพูดถึงไทยเรากับการที่เขมนั้นบุกโหมใส่ไทยเราในสถานการณ์ชายแดนทั้งสุรินทร์เอ่ยทั้งอุบลเอ่ยสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ครับต้องบอกได้เลยว่าฝั่งของเขมนั้นถอยร่นเข้าป่าแตกกระเจิงเข้าป่าโดยเฉพาะทหารของกัมพูชาครับที่ได้รับบาดเจ็บจากการตอบโต้ของทหารไทยในพื้นที่ประทานนั่นเองล่าสุดกลุ่มทหารกัมพูชาก็ได้ถอยทัพเข้าไปในป่าชายแดนของฝั่งกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยอย่าลืมนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกัมพูชาเองเหมือนเข้ามาประชิดชายแดนของเราแล้วก็เข้ามาพื้นที่ปราสาทตาเหมือนแล้วก็มีการตั้งฐานที่มั่นเหมือนวางแผนเอาไว้เป็นกิจลักษณะโดยที่ไทยเรายังไม่ได้ตั้งตัวเลยก็เปิดฉากกระหน่ำเราก่อนแต่ว่าสุดท้ายนั้นไทยเราก็เริ่มตั้งตัวได้เริ่มมีทั้งบกทั้งอากาศอัปเดตความคืบหน้าตอนนี้ในชายแดนช่องบกก็เป็นทั้งสองฝ่ายทั้งไทยเราก็กัมพูชาที่ตึงกำลังแน่นทั้งสองฝ่ายอยู่นะครับไทยเราเองก็จะยึดพื้นที่ช่องบกให้ได้เพราะถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญเลยและช่องอันทาง เอฟ สิบหก ของเราเนี่ยก็ทิ้งไข่ไปหลายใบเลยนะครับใส่ฐานที่มั่นของกัมพูชาก็แตกกระเจิงกันอย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพเลยนะครับและก็ยังมีพื้นที่ซัมแต่อำเภอกันทะลักที่ไทยเราก็ใช้รถถังเข้าตีเพื่อยึดพื้นที่เช่นเดียวกันยังมีจุดตรวจการเข้าสัตว์ตาโสมตรงข้ามปราสาทโดนตัวนะครับไทยเราก็ใช้ เอฟ สิบหก กระหน่ำในช่องตาเท่าเหมือนกันและก็ยังมี จุดตรวจการเข้าศาสตราโสม ที่ไทยเราเองทำลายรถถังกัมพูชาได้จำนวนสองคันซึ่งก็ยังมีเขาพระวิหารอีกนะครับตรงวัดแก้วเนี่ยไทยเราก็ยังใช้รถถังระดมยิงพร้อมกับส่งทหารราบเนี่ยเข้ายึดพื้นที่ในแนวนี้ด้วยโดยก็ยังไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะครับยังมีภูมิมะเขือ ที่ปัจจุบันนั้นสามารถทำลายกระเช้าส่งกำลังได้บางส่วนตรงช่องจอมเนี่ยยังคงโจมตีกันไปมาอยู่ซึ่งถือว่าเป็น ยุทธศาสตร์สำคัญอีกเหมือนกันนะครับส่วนพื้นที่ของปราสาทตาควาเองตอนนี้กัมพูชาเนี่ยวางกำลังฝ่ายไทยเองก็กำลังเข้าตีระลอกสองอยู่แล้วก็มีพื้นที่ปราสาทตาเหมือนครับไทยเรากำลังยึดพื้นที่คืนซึ่งกัมพูชาเองก็พยายามเข้าตีเรานะแต่ในหลายฐานที่มั่นครับรถถังตีแปดสิบสี่ อบรถของกองทัพบกไทยเราก็มีการ ระดมยิงฐานที่มั่นของกัมพูชาที่ใกล้กับวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระบริเวณใกล้กับเขาพระวิหารครับก่อนจะส่งฐานราบนั้นเข้ายึดพื้นที่ในทันที และตอนนี้เหมือนจะมีการยึดพื้นที่ในแนวปราสาทเขาพระวิหารทหารได้ส่วนหนึ่งแล้วโดยก็ยังมีอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับทหารกัมพูชาอีกอย่างต่อเนื่องนะครับที่ตอนนี้ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยการ อมตะกุดหลวงตาสุดไว้ในปากนะครับเพราะว่ากำลังหนีฐานไทย โดยถอยทัพจากแนวหน้าเนี่ยขณะนี้ทหารกัมพูชาเองก็กำลังหลบซ่อนอยู่หลังก้อนหินขนาดใหญ่ในเขตช่องบกทำไมเข็มคิดผิดการโจมตีโรงพยาบาลคือความอัปรี ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ากัมพูชาเองเขาคิดผิดมากๆที่มาบุกไทยเรานะครับเพราะการบุกแบบนี้มันมีแต่ผลเสียไม่ใช่มีผลดีเลยและเป็นการบุกที่เรายอมไม่ได้นะครับเป็นการเอาประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยมาทำลายล้างกันแบบนี้มันไม่ได้จริงๆนะครับอย่างเช่นการยิงใส่ปั๊มน้ำมันการไปยิงใส่โรงพยาบาลการไปยิงใส่บ้านเรือนประชาชนมันไม่เป็นผลดีเลยนะครับแต่ กลับกันกับไทยเรานะไทยเรายึดหลักสากลครับไม่ได้มีการทิ้งบอมใส่หมู่บ้านแต่อย่างใด เราทิ้งใส่ฐานที่มั่นทิ้งใส่พื้นที่ที่กัมพูชานั้นตั้งแนวตั้งฐานไว้ซึ่งก็มีรายงานออกมาด่วนอีกเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้ ทหารปืนใหญ่ของกัมพูชาได้มีการละทิ้งฐานที่มั่น และก็ถอยทัพไปซ่อนตัวอยู่ในบังเกอร์หรือว่าถ้ำบางส่วนเนี่ย เรียกว่าตอนนี้ฮุนเซนเองก็บัญชาเกมการรบด้วยตัวเอง ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าฮุนเซนได้เดินทางไปที่เกาหลีใต้หรือว่าจะมีการคุยกับจีนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ผมคิดว่าจีนไม่เอาด้วยแน่นอนกับการบุกแบบนี้ซึ่งมันไม่เป็นสากลในโลกเลยแต่สิ่งที่ผมขนลุกขนชันก็คือการที่ทหารไทยเราครับมีการประกาศแผน ยุทธบดินทร์ก็คือ ตอบโต้กัมพูชาทั้งบกและก็อากาศ อย่างหนักหน่วง และรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาของไทยเราเลย พร้อมกับประกาศเจตนารมณ์ที่จะบดขยี้เหยียบย่ำผู้ที่รุกล้ำแผ่นดินของไทยเราด้วย โอ้โห ฟังแล้วก็ขนลุกนะครับ เป็นอย่างที่คติเตือนใจไว้เลย ไทยนี่รักสงบแต่ก็รบไม่ขาด การรบเนี่ยเราไม่ยอมอยู่แล้วนะครับ ก็มีทั้งบกทั้งอากาศ อย่างอากาศเนี่ย มีเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ถือว่าเรามีความได้เปรียบเยอะมาก แล้วเข็มจะเอาอะไรมาสู้ครับ ก็มีปฏิบัติการทิ้งไข่ใส่ฐานบัญชาการที่มั่นของทหารกัมพูชานอนบริเวณทิศใต้ของปราสาทตาเหมือนอีกต่างหาก อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับ มันมีภาพชุดแรกนะที่เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของเราปฏิบัติการทิ้งใส่ฐานที่มั่นกัมพูชาอย่างแม่นยำ และตอนนี้ทหารของกัมพูชาเองก็ล้มละเนระนาดกันไปหลายต่อหลายคนแล้วนะครับ โดนทั้งปืนใหญ่ โดนทั้ง ทหารราบ โดนทั้ง เอฟ สิบหก ซึ่งก็ไม่แปลกใจที่ทหารกัมพูชานั้นทิ้งฐานที่มั่นวิ่งหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในป่าชายแดน ถามว่าเราสะใจไหมกับการที่ทหารเขมโดนแบบนี้ ตัวผมเองผมค่อนข้างสะใจนะ เพราะมาเปิดภาพล่าสุดกับโรงพยาบาลพนมดงรักในจังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอพนมดงรักเนี่ยกลายเป็นว่าถูกทหารเขมใช้จวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงทำลายจนได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงครับ จนเจ้าหน้าที่เองก็ต้องเร่งอพยพประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของกัมพูชา รวมถึงมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอื่นๆ และบุคลากรทางการแพทย์ไปอยู่ในสถานที่ปลอดภัยทิ้งไว้เพียงร่องรอยกระสุนเศษกระจก และก็สภาพอาคารที่พังเสียหาย โดยบางส่วนเหลือแต่โครงสร้าง มันเป็นภัยร้ายของสงครามเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปโจมตีโรงพยาบาล มันก็หมายความว่าความเป็นมนุษย์ของคุณเนี่ยมันแทบจะไม่มีเหลือแล้ว เวียดนามเดือดลั่นเข็มชั่วเกินคำบรรยาย และด้วยเหตุนี้เองครับ โดยเฉพาะการโจมตีโรงพยาบาลทำให้สื่อเวียดนามหลายต่อหลายสื่อ ออกมารายงานเป็นเสียงเดียวกันครับว่าการโจมตีของเข็มนั้นมันเป็นความอัปรีที่ไม่มีใครเทียบได้ และก็เล่นสกปรกเกินไปที่ไปโจมตีโรงพยาบาลโรงเรียน จน แฟนเวียดนามไม่พอใจนะครับ โดยผมเองก็มีคอมเมนต์มาให้คุณผู้ชมได้รับชมติดตามกันด้วย ต้องบอกได้เลยว่าเวียดนามเขาเป็นห่วงเป็นใยเรานะ ถือว่าเป็นเพื่อนแท้ในยามศึกสงครามจริงๆ และยุให้เราจัดหนักจัดเต็มเข็มด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันก่อนนะครับ กัมพูชาบุกโจมตีโรงพยาบาลเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมอย่างแท้จริง ซึ่งถือว่าโรงพยาบาลนั้นเป็นพื้นที่ปลอดภัย นับเป็นการลบหลู่หลักการขั้นพื้นฐานที่สุดของสงครามและความเป็นมนุษย์สิ้นดี โรงพยาบาลยังไม่เว้นมันช่างไร้หัวใจสิ้นดี พฤติกรรมที่โหดเหี้ยมแบบนี้เหมือนไม่เห็นค่าชีวิตมนุษย์แม้แต่น้อย ชี้ชัดถึงความป่าเถื่อนของผู้ที่สั่งการเลย ตอนนี้โรงเรียนและก็โรงพยาบาลในไทย เด็กๆ และก็คนแก่ที่บริสุทธิ์นั้น หลายรายก็โดนหนักโดนสาหัส นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองหรือว่าข้อพิพาทชายแดนอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องชีวิตของเด็กๆที่ควรจะอยู่ในห้องเรียนและผู้สูงอายุที่ควรได้รับการดูแล กลับมาต้องนอนเจ็บหรือว่าต้องเสียจากการระเบิดและปืน เป็นการโจมตีที่ไร้การยั่วยุจากกัมพูชา ขอให้โลกออกมาประณาม ข้อความนี้ไม่ใช่แค่แสดงความเจ็บปวดเท่านั้น แต่ยังเรียกร้องให้ประชาคมโลกทำหน้าที่ของตัวเองโดยไม่หลบเลี่ยง ขอให้มีการลงโทษเขมผู้กระทำผิดแบบเร่งด่วน เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เป็นแค่ข่าวเท่านั้น แต่เป็นเรื่องบาดแผลในใจของคนไทยทั้งประเทศ ภาพที่เด็กร้องไห้ท่ามกลางซากปรักหักพังกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความไร้มนุษยธรรมจริงๆ มันชั่วเกินคำบรรยาย ฟังคำว่าเขมแล้วเนี่ยฉันก็แค้น พวกเขมนี้ควรหายไปหมดจากโลก คำพูดนี้อาจจะดูรุนแรง แต่มันสะท้อนว่าผู้คนรู้สึกผิดหวังและก็โกรธแค้นแค่ไหนกับความสูญเสียที่ไม่ควรเกิดขึ้น ขอให้ไทยกวาดล้างเขมไปให้หมด การที่ประชาชนเรียกร้องให้กวาดล้างรัฐบาลของประเทศหนึ่ง มันก็แสดงให้เห็นถึงระดับความเดือดที่ไม่สามารถหอดกลั้นได้อีกต่อไป พวกมันบุกก่อนยิงก่อน แต่ก็โกหกโลกว่าเป็นผู้ถูกกระทำกัมพูชาละเมิดอนุสัญญาเจนีวาอย่างชัดเจน และตอกย้ำความรุนแรงด้วยการโจมตีเป้าหมายที่เป็นพลเรือน มันคือสงครามของเบี้ยที่เจ้าพ่อเบื้องหลังนั้นเป็นคนเล่น ผู้คนรู้ดีว่าสงครามนี้มีตัวละครซ่อนอยู่เบื้องหลัง และประชาชนจะเป็นแค่หมากตัวหนึ่งเท่านั้น ก็จริงนะครับเกี่ยวกับเขม ซึ่งฮุนเซนเนี่ยโอ้โห นั่งในห้องบัญชาการแบบสบายใจ แต่ว่าในเรื่องของประชาชนเขมเองไม่ได้มีการแจ้งแต่อย่างใดนะว่าจะบุกไทย แล้วก็ฮุนเซนเนี่ยไม่ได้บอกประชาชนชาวเขมด้วยว่าไทยจะบุกโจมตี งานนี้ก็ โดนคนทางขึ้นทางร่องแน่นอนครับฮุนเซน สงครามเนี่ยผมว่าไทยเราน่าจะเอาอยู่ มาต่อกันที่คอมเมนต์หนึ่งครับ เขาบอกว่าขอให้ไทยช่วยรบพวกเขตปกครองพิเศษกัมพูชาออกสักที ฉันเองก็ support ให้ไทยบีบคั้นเขมให้ถึงที่สุด การที่กัมพูชาทำร้ายเด็กผู้หญิง และก็โรงพยาบาลทำให้ทั้งคนไทยและคนอาเซียนจำนวนมาก ไม่ต้องการเจรจาอีกต่อไปแล้ว เม้นต่อมาก็บอกว่ากัมพูชาเริ่มยิงปืนใหญ่ใส่ไทยก่อน และฉันเองก็ขอให้ไทยรุกหนักปลดปล่อยประชาชนจากระบอบเผด็จการ และที่ดินของกัมพูชาควรกลายเป็นของไทยไปเลย ประโยคนี้แม้ว่าจะดูสุดโต่งนะครับ แต่เราต้อง ยึดปราสาทตาเหมือนเอาคืนมาให้ได้ แล้วก็ยึดเขาพระวิหารไปด้วยเลย ผมคิดว่าถ้าเราเอาจริงเอาจังเนี่ย เขมก็น่าจะร้องขอชีวิตเหมือนกัน ต่อกันที่คอมเมนต์หนึ่งนะครับ บอกว่าพวกนี้มันป่าเถื่อนเกินไปจริงๆ ไม่มีความเป็นคนเลยด้วยซ้ำ โรงพยาบาลมีแต่คนป่วยมันยังกล้าลงมือยิงเข้าใส่เลวร้าย และต่ำช้าเกินรับได้ อีกเม้นต์หนึ่งครับเขาบอกว่าฮุนเซนคิดยังไงถึงสั่งให้โจมตีโรงพยาบาล ที่นั่นมีแต่ผู้คนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เป็นการกระทำที่ขี้ขลาดและก็ไร้เกียรติมากๆ จริงครับคือการโจมตีโรงพยาบาลเนี่ยมันหดหู่จริงๆนะคือถามว่ามันผิดพลาดไหมกับการยิงมาแบบนี้เนี่ยในระบบการยิงของจรวดวิถีไกลเนี่ยยังไงก็ไม่ผิดพลาดนะครับมันมีการคำนวณชัดเจนว่าจุดไหนที่คุณจะยิงจุดไหนที่คุณจะเป็นเป้าหมาย แต่ทำไมถึงตั้งเป้าหมายมาที่พลเรือนแบบนี้ อ่าอันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามนะครับไทยเราไม่เคยคิดนะว่าจะทำร้ายกันแบบนี้แต่ว่าเขมทำมาทุกทางที่พวกเขาอยากจะชนะแล้วเหมือนจะยิงใส่พื้นที่พลเรือนเนี่ยเพื่อให้ไทยนั้นยอมจำนนแต่ว่าไม่เป็นแบบนั้นไทยเราก็เปิดยุทธการโจมตีทั้งบกและก็อากาศ มาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ จากคอมเมนต์เวียดนามบอกว่าการทิ้งระเบิดใส่โรงพยาบาลในสุรินทร์และก็สถานีเติมน้ำมันซึ่งมีเด็กนักเรียนเก้าคนก็ถือว่าเขมนั้นเป็นอาชญากรรมสงครามโดยไม่ต้องสงสัยเด็กเหล่านี้ไม่มีความผิดใดๆเลย แต่ต้องมาตายด้วยน้ำมือจากกองทัพเขมที่ โหดเหี้ยมและไร้มนุษยธรรมจนเกินบรรยาย ซึ่งต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่ารอบนี้อย่าหวังว่าจะได้มาขอความช่วยเหลือจากเวียดนามเลยนะเราไม่อาจเรียกประเทศกัมพูชาได้ว่าเป็นเพื่อนบ้านอีกต่อไปพวกเขาไม่เป็นมิตรและก็สรอยอดความไว้ใจของเราจริงๆอีกเม้นต์หนึ่งเขาบอกว่าเข็มเป็นเนื้อออกเน่าที่เป็นต้นเหตุของปัญหาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือตรงเขตปกครองพิเศษที่จีนควบคุมอยู่อีกเม้นต์หนึ่ง เม้นต์ต่อมาครับ เขาบอกว่าให้ไทยส่งไปถล่มพวกเข็มหนักๆเลยถ้าเกิดยังไม่พอเดี๋ยวเวียดนามส่งทีมไปช่วยอีก นี่แหละครับเพื่อนไทยยามศึกสำหรับเวียดนามตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่า ฮุนเซนเองครับจะต้องการบินไปจีนเพื่อที่จะให้ช่วยเป็นตัวกลางเจรจากับไทยแต่ตอนนี้จีนอย่าเพิ่งยุ่งก่อนนี่มันเรื่องระหว่างไทยกับเขมตอนนี้ไทยเองก็ยังไม่ต้องการคนกลางเพราะต้องการเพดดศึกให้รวดเร็วที่สุดเหมือนกับอย่างที่เวียดนามว่าครับนานๆมาทีเราต้องจัดหนักจัดเต็มและก็ต้องทำให้หลาบจำกันไปเลยไม่ให้กล้าหือกับไทยไปอีกหนึ่งร้อยปี นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับมุมมองอาเซียนและสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรานะครับตอนนี้ก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในพื้นที่และก็ทหารแนวหน้าทุกนายรวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งบกและก็อากาศเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะมาอัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องนะครับควบคู่ไปกับการอัปเดตกีของไทย เราว่าจะไม่ทำแต่มันอดไม่ได้จริงๆเพราะข่าวสารตอนนี้เนี่ยมันมีทั้งข่าว fake news ที่เข็มนั้นสร้างขึ้นมาแล้วก็มีการแชร์ต่อกันเยอะมากก็ฟังหูไว้หูเอาไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดข่าวมาจากผมคิดว่ามัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะยังไงก็กดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยและคุณผู้ชมคิดเห็นเช่นไรกันบ้างเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย